ล่าสุด อยากพ้ออุ๋งอิ๋งซังพี่น้อง
เออ
โอ้ยสุดยอดอีหลีอีหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไผ
หื
ผู้ใด
ผู้ใดอีหยัง
ผู้ใดสร้างผู้หญิง
ผู้ใดสร้างอุ๋งอิ๋งจังใดมื้อนี้เฮาสิมาเว้าถึงคนญี่ปุ่นที่รักหมอลำไทยพี่น้อง เป็นจังใดสำหรับช่อง YouTube ส้มตำชาบูโชยูเนาะพ่อใหญ่เนาะเพิ่นได้เว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ได้มีการอัดคลิปลงในแอปดำพี่น้องเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋ง
บอกคือว่าสร้างอุ้งอิงจังซั่น
เอาซังภาษาญี่ปุ่นแปลว่าคุณ อยากพ้ออุ๋งอิ๋งซังก็คือ อยากเจอคุณอุ๋งอิ๋ง
โอ้
ซังภาษาญี่ปุ่น แปลว่าคุณ
โอ้
บ่แม่นสิไปเครียดให้เพิ่นเด้เพิ่นว่าอ่าคำผานสั่งจังสิบ่แม่นไปลักเครียดให้เพิ่นอยู่เด้พ่อใหญ่
คำผานสั่ง
คำผานสั่งคุณคำผาน อันนั้นคือเพิ่นให้เกียรติ
คุณคำผาน
คุณคำผาน
โอ้
นี่ล่ะ เป็นจังใดได้ความรู้เพิ่มเติมเลยพี่น้องสำหรับคนที่ติดตามช่อง
อืม
YouTube ส้มตำชาบูโชยูเนาะ
คำผานสั่ง
หลัง อืม
อืม
คำผานสั่งอย่าไปเขียนให้เพิ่นเด้อถ้าถ้ามีผู้ใดว่าคำผานสั่ง
อืม
แล้วล่าสุดพี่น้องเฮาได้มีโอกาสเข้าไปเบิงเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาสำหรับช่อง YouTube ส้มตำชาบูโชยูเนาะพ่อใหญ่เนาะเพิ่นได้มีการไลฟ์สดทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับ
โอ้
ในไลฟ์สดเพิ่นได้มีการเว้าถึงคาถาพร้อมคาถาอีหยังหูบ่
อืม
คาถาเรียกแขกคาถาเรียกทรัพย์เรียกสิ่งดีๆเข้ามานั่นก็คือคาถาอุ๋งอิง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 เป็นจังได เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงถล่มไลฟ์สดส้มตำชาบูโชยูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
ตอนที่เฮาออกมาอัดคลิปพี่น้องเพิ่นกำลังไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดยังไม่เสร็จได้มีการเข้าไปคอมเมนต์ส่งกำลังใจเพิ่นอยู่เพิ่นก็ได้มีการเว้าถึงเด้ช่อง
อืม
Mungkorn Esarn รวมถึงช่องของพี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสบ่เท่านั้นพ่อใหญ่
เฮ้อ
บอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้าไปส่งกำลังใจในไลฟ์สดของเพิ่นพร้อม
นี่ล่ะ
ตื่นเต้นหูบ่
เออ
ไลฟ์สดนี้เป็นไลฟ์สดแรกของช่องนี้พ่อใหญ่
อืม
อ่าเป็นไลฟ์สดแรกแล้วคลิปที่เพิ่นลงคนญี่ปุ่นรักหมอลำไทยไปถ่ายวิดีโอไปถ่ายคลิปที่หมอชิตสองการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง
อืม
เป็นคลิปแรกที่แสนแตกสุดยอดอีหลี
ได้แสนเลยบ่นั่น
ได้แสนเลยเป็นจังไดขนาดช่องมังกรอีสานหาคลิปแสนนี่ยากยากพ่อใหญ่
อืม
อืมนี่ล่ะคือจังหวะเฮาแนะนำที่ว่าติดตามอ่าเป็น เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิงเป็น เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องบอกว่ายินดีต้อนรับเนาะพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับสำหรับ
อืม
เอฟ ซี ใหม่ของน้องอุ๋งอิงสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่าเพิ่นได้มีการประกาศแล้ว
อืม
ขอเป็น เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มามามา
มามา
มาเป็นครอบครัวเดียวกัน
มาเป็นครอบครัวเดียวกัน
แมน
นั่นล่ะแต่ว่าสำหรับมื้อนี้เฮาเข้าไปเบิ่งแล้วเฮาก็เห็นความน่ารักความอบอุ่นในครอบครัวของเพิ่นเนาะน่าสิเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกชายของเพิ่น
อืม
นั่นล่ะเพิ่นว่าถ้ามีโอกาสจังซี่แหมพ่อใหญ่ถ้ามีโอกาสคือว่าอยากมาเที่ยวอีสาน
อืม
พ่อใหญ่คำผานสิต้อนรับเพิ่นบ่
ไว้มา
อยากมาเที่ยวอีสานอยากกินส้มตำปูปลาร้าจังสิแม่พ่อใหญ่
เออ แมน
เขาทางพ่อใหญ่คำผานเลยแล้วตำบักหุ่งแซ่บพี่น้อง
แมน
แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิฟังภาษาอีสานภาษาท้องถิ่นเฮาฮู้เรื่องบ่แต่ว่าคลิปก่อนเนาะที่เฮาได้มีการลงคลิปเกี่ยวกับเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้มีการเข้าเข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณอยู่สำหรับช่อง
เออ
Mungkorn Esarn ที่นำเสนอข่าวของเพิ่นจังซี่แม่พ่อใหญ่
ครับ อืม
อืมก็ถือว่าเป็นมิตรภาพดีๆเป็น ความอบอุ่นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แมน
หัวใจดวงเดียวกัน เชื่อว่าหลังจากนี้พ่อใหญ่
เออ
ส้มตำชาบูโชยูหาทางออกบ่พอแล้ว
เอา
ได้ได้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วอาจสิเป็นด้วยความบังเอิญหรือว่าอาจสิเป็นด้วยอีหยังก็บ่รู้ล่ะ
อืม
เพอก่อนหน้านี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นคลิปทั่วๆไปเป็นคลิปเกี่ยวกับว่าการใช้ชีวิตประจำวันของเพิ่นคนญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยจังซี่แม่พ่อใหญ่
อืมอืม
ซึ่งหลังจากที่ว่าลงคลิปของน้องอุ๋งอิ๋งลงคลิปของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแล้วพี่น้อง
อืม อืม
คนติดตามเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว หลังจากคลิปนั้นตอนนี้คนติดตาม หกพัน กว่า
แมน
แล้วก็เชื่อว่าในเวลาอันรวดเร็วนี้สิมีคนติดตามเพิ่มขึ้นอีก หมื่นหมื่นแตกในบ่อีกบ่โดนดอกพ่อใหญ่สำหรับช่องนี้
ต่อไปกระแสน
อืมต่อไปกระแสนเป็นไปตามลำดับ
อืมเพราะว่า เพราะว่าซุ่มเฮา มันซุ่มใหญ่
ซุ่มเฮา ซุ่มเฮา
ซุ่มเฮามันซุ่มใหญ่
แต่ว่าก่อนอื่นเพิ่นสิฟังเฮาฮู้เรื่องบ่ <laughs> แล้วก็ก็บ่รู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ขอส่งกำลังใจให้สำหรับช่อง YouTube ส้มตำชาบูโชยูเห็นครอบครัวเพิ่นออกมาไลฟ์สดร่วมกันพ่อแม่ลูกจังซี่ก็เป็นภาพอบอุ่นเป็นภาพครอบครัวที่อบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะ
อืม แมน
ค่ะแล้วเป็นจังไดเพิ่นว่าสำหรับหมอลำวงแรกก่อนหน้านี้เพิ่นว่าเพิ่นไปเพิ่นไปเอ่อ ไปเรียนหรือว่าไปทำงานเนี่ยล่ะอยู่ประเทศญี่ปุ่นฟังบ่ชัดปานใดพ่อใหญ่แล้วก็ไปพ้อกับภรรยาของเพิ่นนี่ล่ะพ้อกับแฟน
ยูมิ คุณยูมิ
แม่นค่ะ
ยูยูมิซัง
แม่นค่ะแล้วก็มีการคือจังว่าด้วยความชื่นชอบหมอลำเป็นทุนเดิมจังซี่แหมคนญี่ปุ่นแต่มักหมอลำจังซี่แหมพ่อใหญ่
อืม อืม อืม
สำหรับศิลปินคนแรกหมอลำก็คือพี่ปอยฝ้ายที่เพิ่นฮู้จักว่าซั่น
อืม
สุดยอดบ่ <laughs> อ้าว
ก็คือว่าสุดยอดอืม
จังซั่นล่ะ ค่ะ
แล้วไลฟ์สดเทื่อแรกเป็นจั่งใดคนเข้าไปเบิ่งหลายบ่
ไลฟ์สดครั้งแรกถือว่าเพิ่นตื่นเต้นแฮงพ่อใหญ่ตื่นเต้นเข้าใจอยู่เป็นไลฟ์สดครั้งแรกแล้วมีคนเข้าไปติดตามเข้าไปชมไลฟ์สดของเพิ่นนี่เอ่อว่างหันเขาออกมาเนาะพี่น้องคนเข้าไปดูไลฟ์สด สองพัน กว่าถือว่าบ่ธรรมดาสำหรับช่อง
อืม
YouTube ที่เพิ่งจะมีการเริ่มไลฟ์สดเนาะนั่นล่ะบอสโจก็ได้มีการเข้าไปส่งกำลังใจกลางไลฟ์สด
อีกบ่เกินสามมื้อ
เป็นจังใด
หมื่นแตก
หมื่นแตก
อย่างแน่นอน
หมายถึงคนติดตาม
ใช่แล้ว
ค่ะ
อืมนั่นล่ะ อ่าเห็นนั่นเห็นหลาน หลาน
ค่ะ
อ่าน้องอะไรนะ น้องอะไรชื่ออะไรนะภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยได้ไหมเสียงบ่ใครมีเด้อพี่น้อง อัดคลิปอัดข่าวให้หมู่เจ้าฟังหลาย
โอ้อัดคลิปอัดข่าวนักน้ำก็ว่านักน้ำโลดพ่อใหญ่ มาทำเป็นสางภาพอัดคลิปอัดข่าวมือละสองคลิปโอ้ ข่อยคิว
โอ้ยกูสั่ง กูสั่งไปว่าจังไหน
หืม
กูสั่ง
คุณสั่ง เออ คุณกูบ่ <laughs> คุณกู
กูสั่งมึงนี่นะ
บ่
นั่นล่ะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเฮาได้สมาชิกเพิ่นว่าถ้ามีโอกาสสิไปบุกหลังเวทีมีการขออนุญาตบอสโจแล้วแล้วบอสโจก็น่ารักเสมอ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สิเห็นหลายๆครั้งว่าเพิ่นดีอีหลีบอสโจ
ค่ะ
ดีกับยูทูบเบอร์
ให้โอกาส
ให้โอกาส
ให้โอกาสช่องใหม่ๆ ช่องที่เอ่อคนติดตามบ่ทันได้หลาย
อืม
ตั้งแต่กี้แชร์คลิปให้เฮาดีดีพ่อใหญ่
อืม
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยแชร์ปานใด <laughs>
มอก็คือว่ายูทูบเบอร์ทำข่าวสาวน้อยเป็นร้อยๆเป็นพันๆช่อง
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
ก็สิให้เพิ่นมาอันนั้นอันนี้ตลอดบ่ได้ก็ต้องช่องใหม่ๆขึ้นมาก็ต้องไป
ค่ะ
อ่า take care ไป
ไปดันซอยเพิ่น
ว่าไงว่าไป เออไป
อืม ให้ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้รู้จักช่องใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ
แมน อืม
นี่แหละก็ถือว่าเป็นความน่ารักของผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นั่นล่ะบัดที่นี่ก็คือ
จังใด
อ่าเห็นน้องเขา
ค่ะ
อ่าเว้าใน TikTok
ค่ะ
อืมน้องเป็นคนญี่ปุ่นที่พูดไทยได้
ค่ะ
อืมเฮากับบ่น้อยหน้าคือกัน
จังใด
เฮาสิเสียสื่อคนไทยหน่อยบ่ได้
อืม
พ่อใหญ่คำผานสั่ง
พ่อใหญ่คำผานสั่ง
เออก็เป็นคนไทยที่พูดไทยได้
อืมเป็นคนไทยที่พูดไทยได้
อืม แมนถึงจะไม่แข็งแรง
อืม
เออยิ่งช่วงนี้เสียงไม่มีเลย
อืม
เมื่อคืนนี่ก็ไปเที่ยวไปหาสาวหน่อย
ไปหาสาวน้อย สาวน้อยแนวใด
แม่ สาวหน่อยอยู่ลำวง
สาวน้อย <laughs> สาวน้อยรำวง
แมน
เมื่อคืนบ้านข้างๆเพิ่นมีรำวงย้อนยุคพี่น้องนั่นล่ะพ่อใหญ่คำผานก็ได้ไปเอ่อเบิ่งไปเบิ่งซื่อๆบ่บุ
อืม
ไปเบิ่งซื่อๆบ่บุ
เบิดเลย
หมดเลยอีหยังหมดพ่อใหญ่
บ่ยัง เงินก็บ่ยัง
เงินก็บ่ยัง
เสียงก็บ่มี
กลับมายามมื้อเช้ากลับมายามมื้อเช้าว่าสิได้ให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศตามหาพี่น้อง
อันนี้น้อย
เป็นหยัง
ก็คือเขาไปเบิ่งหมอลำนี่เขาไปเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเขาก็อยากเอาน้ำจิตน้ำใจให้ลูกให้เต้า
อืม อืม
แต่ว่าบัดนี้ไปลำวง
อืม
น้องๆเขาหลายคน
อืม
อืมเฉพาะนางรำกับปลาเขาไปยี่สิบแล้ว
อืม
ก็เลยให้ทั่วถึง
ให้ทั่วถึง
แมน
ย่านบ่ทั่วถึง
เออถ้าผู้ใด
เดี๋ยวสิว่าฝนตกบ่ทั่วฟ้า
ถ้าผู้ใดแบบอันถือสตาก็ให้สองรอบ
อืมแต่ผู้ใดหน้าตาจิ้มลิ้มว่าสั่นเถาะอย่าว่าถึกสตาเถาะหน้าตาจิ้มลิ้มปากนิดจมูกหน่อยยังสิบ่ขาวๆอวบๆจังสิบ่พ่อใหญ่
สามรอบ เออ ซอย
ซอย
ซอยศิลปินซอยเอ่อคนอาชีพบันเทิง
อืม
กูซอยเขาเต็มที่เลย
อืม
กูบ่เหลือกลับก็มาเย็นแม่แต่บาทเดียว
อืม
กูขี่รถมากกูอยากกินกาแฟกูโจกเบิ้งถงส่งกูจนตกใจ
ถุงขาดบ่พ่อใหญ่
บ่ยังจักบาท
บ่ยังจักบาท
เอ้า
เอา
จักสั่นละ
จังซั่นล่ะพี่น้องนั่นล่ะกะเอ่อเรียกว่าจังไดล่ะพ่อใหญ่ส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะสำหรับช่องส้มตำชาบูโชยูเพิ่นฝากขอบคุณ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำพ่อใหญ่
อืม
นั่นล่ะเอาจังซั่นล่ะพี่น้องพอกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
ให้
ให้หยังอีก
ไซโยนาระ
สวัสดีนะ